ร้องเพลงบอกแบบเพลงให้เพิ่นเนี่ย
แม่นครับ
เจ้าว่า
ที่ฝากรถให้ไปเอารถ
เออ นั่นละ นั่นละ
มีสามล้อและมอเตอร์ไซค์ไปไวๆ ให้ไปเอารถ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้กรรมการจะรีบกลับบ้านกันหมด เพิ่นจึงบอกให้ไปเอารถ เพราะเดี๋ยวนี้หมดเวลาฝากแล้ว
นี่ เอกลักษณ์ที่ว่า
ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้ลงหน่อย
อย่าถิ่ม อย่าถิ่ม
บ่ได้ว่าได้อยู่นี่
อุ้ยว่า
มันบ่มี มันบ่มีผู้มาฝากรถแม่
นั่น อ่ะพี่เอาที่บอกว่าต้มแต่ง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 
ผมเป็นคน
แต่งแต่ง
อย่าเกรงนะแม่ เกรง
ไป เดี๋ยวไปคุยกันบนเวที เดี๋ยวไปคุยกันบนเวที
โอ้ย นี่ก็ได้
โอ้ย เดี๋ยวไป หมู่เจ้าสิมาตามความหลังเดี๋ยวผมจะพา
คุณนี่แหละเอิ้นข่อยมา
เดี๋ยวจะไปคุยกันเรื่อง
ไปซ้อมมุก ซ้อมมุกก่อน
ให้เวลาครึ่งชั่วโมง
อัตตาฮีฮีนี่
เออ นั่นละ เดี๋ยว
เอิ้นมา
นั่นละ จะไปปล่อยมุกบนเวที
ซ้อมมุกกันอยู่ ไอ้ เออ
เอาซ้อมมุก
นี่ละผู้เสียติ๊บด้วยเนี่ย
คือดึงมาจากไหน ดึง
นี่บ่มีหรอก แต่ว่านี่ เพราะว่าผมบ่ฮู้ว่ายายแหลมอยู่กับสาวน้อย
ว้าย
บ้านผมไปเมื่อกี้ไปหาไอ้นายห้างประจักษ์ชัย บ้านติดกันนี่ บ้านติดกันนี่
ติดกันเลย ติดกันเลย
ติดกันบ้านนายห้าง ไปถ่ายรูปกับ
สมมติเขาจะว่ามาจังไหน เขาจะว่าได้แหลม
เหลือแต่ลำไย ลำไย
เอา คนบ่มีข่อย เขาสิจ้างตีเลยว่าเลยคุยเลย เลยคุย
คนบ่ไปบ้านผมเนี่ย ลำไยมาทุกปี
โอ้
ลำไยไหทองคำมาทุกปี บนโลกพฤษภา
สบายเลย
นี่
บ้านเนี่ยพอดีก็เลยมายาย